อ้วนผอมสั่งได้ร่างพังต้องทำใจ สปีริตแรงกว่าค่าตัว 7 ดาราพลิกโฉม อดข้าวเป็นเดือน เพิ่มน้ำหนัก 14 กิโลเพื่อผู้กำกับ ทุ่มเทสุดตัวมากๆ เพื่อบทบาทที่ได้รับสำหรับ 7 ดาราสปีริตแรง ยอมเปลี่ยนร่างสวยหล่อให้กลายเป็นคนใหม่เพื่อความสมจริง และบทบาทที่ได้รับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจอกับดาราที่ยอมทุ่มทุน เพิ่มน้ำหนักหรืออดอาหาร เพื่อให้ร่างกายเป็นไปตามบทที่วางไว้ เริ่มที่คนแรกหนุ่มซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ที่ปรับลุคเพิ่มกล้ามฟิตหุ่นให้สมกับเป็นนักกีฬาเทนนิสมืออาชีพในหนังมิสเตอร์เฮิร์ตเพื่อบทบาทสีช่างนักเทนนิสชื่อดังมือวางอันดับโลก และเพื่อความสมจริง เจ้าตัวถึงขั้นไปเรียนตีเทนนิส นอกจากนี้ซันนี่ยังลงทุนเพิ่มน้ำหนักกว่า 10 กิโลกรัม เพื่อรับบทจอนในหนังเรื่องรัก 7 ปีดี 7 หนจากพระเอกดัง แต่อกหักจนต้องทิ้งวงการบันเทิงไปเป็นคนดูแลสัตว์น้ำในพิพิธภัณฑ์น้ำที่ทั้งอ้วนหนวดเคราเฟิ้มเรียกว่าโทรมสุดๆไปเลยเต๋อ ฉันทวิชช์เขาทุ่มเทเพิ่มน้ำหนักกว่า 10 กิโลกรัมเพื่อรับบทเด่นชัยในหนังแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว ทั้งที่ตัวหนังไม่ได้เกี่ยวกับความอ้วนผอมของตัวละคร แต่เพราะด้วยความที่เด่นชัยเป็นผู้ชายที่ไม่ดูแลตัวเอง ถ้าเต๋อยังหุ่นดีหน้าใสก็จะดูไม่สมกับลุคเนิร์ดๆนั่นเอง ไม่ใช่แค่นั้น ก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มเต๋อก็ได้ทุ่มสุดตัวในการลดน้ำหนักกว่า 10 กิโลกรัมเพื่อรับเล่นหนังโปรแกรมหน้า ญดา นริลญามาถึงคิวของนักแสดงสาวหน้าใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงอยู่ในขณะนี้สำหรับนักแสดงสาวญดา นริลญากุลมงคลเพชรกับบทบาทมิงในหนังร่างทรงที่เจ้าตัวต้องลดน้ำหนักกว่า 10 กิโลกรัมและใช้เวลาเพียงแค่ 1 เดือนไอซ์ซึ ณัฐรัตน์ที่ทุ่มสุดตัวลดน้ำหนัก 17 กิโลกรัมภายในเดือนครึ่งเพื่อรับบทอู๊ดในหนัง One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอ จากนั้นกองเบรกให้เราพักลดน้ำหนักประมาณเดือนครึ่งและต้องลดให้ได้ 17 กิโลกรัมเพื่อให้สมกับบทบาทนั่นเอง ลูกเกด เมทินี กิ่งโพยมที่ทุกคนต้องคุ้นชินกับบทบาทนางแบบหุ่นเป๊ะแน่นอนแต่เชื่อหรือไม่ว่าเธอคนนี้ก็เคยพลิกโฉมรับบทสาวอ้วนเช่นเดียวกันโดยสาวลูกเกดที่วัยเด็กแม้ผอมบางร่างน้อยแต่เมื่อโตขึ้นกลับมีน้ำหนักรวม 100 กิโลจึงเป็นเหตุให้เกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นต่อการแต่งงานของเธอเมทินีคงไทยกับละครคอมเมดี้เรื่องแผนร้ายพ่ายรักกับเคมิกสาวร่างท้วมที่เกิดพลาดในคืนปาร์ตี้หลังตื่นมาแล้วพบว่านอนอยู่ข้างๆกับเสือผู้หญิงทำให้เธอต้องลงทุนแปลงโฉมให้เป็นสาว plus size ตลอดจนทั้งเรื่องและปิดท้ายด้วยที่สาวเบลล่าราณีแคมเปญกับบทบาทเกศสุรางในละครบุพเพสันนิวาสที่กำลัง on air ในขณะนี้โดยเจ้าตัวพลิกโฉมเป็นสาวร่างอ้วนท้วมเป็นครั้งแรกเรียกว่าทำเอาแฟนละครเซอร์ไพรส์สุดๆโดยสาวเบลล่าเองก็แสดงได้น่ารักสุดๆ